สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินโรสอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็มีรถเก๋งนะคะ ลูกค้าใครที่มองหารถเก๋งอยู่ ก็เดี๋ยวมาดูกันมาชมกันคันนี้นะคะว่า จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ไหมนะคะอ่ะคันนี้เป็นรถ HONDA City นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ คันนี้อ่ะก็ อ่าสภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสีเดิมนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะแต่งมาด้วยชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ ทั้งหน้าและหลังนะคะ รอบคันเลยเนาะอ่าไฟตัวนี้ก็เป็นแบบ ฮาโลเจนนะคะ ลูกค้าเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ด้านล่างอ่า แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นอ่าโครเมียมนะคะ ในส่วนนี้ อ่าจะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้ใส่ ชุดแต่งสเกิร์ตแล้วดูเตี้ยดูสปอร์ตนะคะ เหมือนโหลดมาเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้อ่าเริ่มจากแม็กเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า อ่าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ตัวนี้ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็เป็นแม็กห้าก้านนะคะ มีตาสัญลักษณ์ของ Honda อยู่ตรงกลางเช่นเคยเนาะอ่าแล้วก็ขยับมา ในส่วนของ กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่กับปลายตรงนี้ด้วยนะคะ อยู่ที่ปลายกระจกนะคะ เล็กๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ด้านบนก็ตัวนี้ใส่กันสาดให้เรียบร้อยนะคะ กันสาดตัวนี้ก็สามารถบังแดดบังฝนได้นะคะ จอดในที่โล่งแจ้งเนาะ ฝนตกปล่อยๆ ตัวนี้แง้มกระจกไว้ก็ไม่ทำให้สาดเข้ารถนะคะ อ่า แล้วก็ตัวที่เปิดประตูรถนะคะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ คนละสีกับตัวรถ อ่า ตัวนี้เป็น smart key แล้วนะคะ ลูกค้า สามารถกดเปิดประตูได้จากตรงนี้โดยไม่ต้องไป อ่ากดที่รีโมทนะคะ กดปุ่มตัวนี้ก็สามารถเปิดได้เลยเนาะ โอเค สีโครเมียมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ในส่วนของที่เปิดประตู แล้วก็ฝาถังน้ำมันก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ มา มาดูด้านหลังกัน ในตัวด้านหลังตัวนี้นะคะ เอาตรงไหนก่อน เอาตัวหลังคาก่อน ในส่วนข้างบนนี้ติดครีบฉลามให้ด้วยนะคะอ่ะเพิ่มความสวยงามสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคันก็จะเป็นแบบเสาอากาศธรรมดา แต่คันนี้เปลี่ยนเป็นครีบฉลามให้แล้วเนาะ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังเล็กๆให้นะคะ เป็นชุดแต่งที่สวยเลยทีเดียวเนาะ อ่าเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามติดอยู่กับตัวสปอยเลอร์ให้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้ ไฟท้ายก็ออกแบบมาได้สวยค่ะ ก็มีความยาวตั้งแต่ตัวด้านข้างรถนะคะ ออกมาจนถึงตัวฝากระโปรงด้านหลังเนาะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูด้านหลังกันว่ากว้างแค่ไหน โอ้กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าตัวนี้ อ่าบรรจุของได้เยอะเลยเนาะตัวนี้ แล้วก็มีตัว ดึงพับเบาะด้านหลังให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ มีไฟส่องสว่างอยู่ด้านล่างให้ด้วยนะคะในตัวนี้ ในส่วนห้องเก็บของตัวนี้ด้านล่างของมันก็จะมี อ่าเช่นเคยล้ออะไหล่และ ชุดแม่แรงนะคะ ตัวนี้มีให้ครบเลยนะคะ ถ้าคันไหนไม่มีเราก็มีให้นะคะ ทุกคัน โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ เปิดประตูเข้ามาในส่วนของด้านในรถนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มจากประตูรถด้านคนขับเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้าในส่วนที่พักแขนก็จะเป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะคะ ตัวนี้อ่าแล้วก็มีปุ่มปรับกระจกทั้งสี่บานนะคะ อ่าสามารถปรับ กระจกขึ้นลงได้จากปุ่มนี้เลย แล้วก็มีตัว ปรับกระจกมองข้างไปในตัวนะคะ อ่าในส่วนของอ่าขยับเข้ามานิดนึงนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม Eco Car นะคะ ลูกค้าสามารถกดได้ใช้งานได้ปกตินะคะ เป็นโหมดประหยัดน้ำมันเนาะถ้าเราวิ่งทางไกล แล้วก็อ่ามีตัวปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาให้ด้วยนะคะอ่าตัวนี้แล้วก็มีช่องแอร์ให้ด้วยนะคะ ฝั่งทางนั้นเนาะมีปุ่มการลื่นให้ด้วยการล้อลื่นนะคะ อ่าก็ มาดูในส่วนของ หน้าจอแสดงผลนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัววัดรอบนะคะ ตัวบ่งบอกความเร็ว แล้วก็ตัวบ่งบอกสถานะของเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ แต่คันนี้แอดมินไม่ได้สตาร์ทรถเนาะก็เลยไม่ได้เห็นกันว่ามีสัญลักษณ์อะไรบ้าง ลูกค้าจะสังเกตว่าคันนี้ออกแบบมาได้สวยนะคะ ในส่วนของวงกลมที่ ตรงหน้าปัดเนาะตัวนี้จะมีไฟสีฟ้านะคะอ่า อ่ะมาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าก็มีปุ่ม โหมดต่างๆอยู่ในตัวนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่โหมด Cruise Control Cruise Control นี้สามารถกดในขณะที่เราวิ่ง รถทางไกลนะคะ คือเราไม่อยากเหยียบคันเร่ง ก็ตัวนี้ก็ช่วย save ได้นะคะ ก็กดแล้วก็เขาเอ่อมันจะทำการล็อกความเร็วไว้ที่ระดับนั้น เราก็สามารถวิ่งได้สบายเลยนะคะ ไม่ทำให้ปวดเมื่อยขานะคะอ่าแล้วก็มีโหมดต่างๆให้นะคะ ตัวนี้เพิ่มลดเสียงของเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็มีอ่าตัวรับ และวางสายโทรศัพท์ได้จากตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัว อ่าสั่งการด้วยเสียงให้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้ ออกแบบมาได้สวยค่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวท็อปเลยนะคะอ่า เป็นแบบ push start นะคะคันนี้ อ่ะ ตัวนี้ในในส่วนของหลังพวงมาลัยก็จะมีระบบ Paddle Shift ให้นะคะ ทางซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้ อ่า โอเค แล้วก็ แล้วก็จะมีเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ อ่า ไม่ได้สตาร์ทก็เลยไม่ติด <laughs> ตัวนี้ก็ไฟนะคะ ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวก็ตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่า ขยับเข้ามาตรงกลาง อ่า คอนโซลด้านกลางนะคะ อ่า คอนโซลตรงกลางตัวนี้ก็จะมีช่องแอร์คู่ให้นะคะ ออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆนะคะ แบบนี้สี่เหลี่ยมเล็กๆ ไม่ใหญ่เกินไปเนาะ อ่า แล้วก็ในส่วนของ อ่า เครื่องเล่นตัวนี้เป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ ลูกค้า เป็นแบบระบบสัมผัสมีโหมด อ่า ต่างๆที่สามารถสัมผัสได้จากหน้าจอนะคะ อ่า แล้วก็จะมี ไฟฉุกเฉิน ตัวนี้กดใช้งานได้ปกตินะคะ ถ้าไม่ติดกดแล้วไม่ติดตัวนี้ เราดูแลให้ แล้วก็แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจะเป็นระบบสัมผัสเหมือนกัน แต่มันเปิดไม่ติดไหม <laughs> เออ มันสตาร์ทเครื่องไม่ได้เนาะ อ่า ก็แล้วก็จะมีด้านล่างนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จไฟ ช่องเสียบ ยู เอส บี ต่างๆนะคะ ในส่วนนี้ นี่ โอเคค่ะ อ่ะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยข้างหน้านี้สองช่องนะคะ แอร์ อ่า เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้สี่ระดับนะคะ แล้วก็มีปุ่มเสียบกุญแจให้ด้วยนะคะ หากต้องการเปลี่ยนเกียร์ในขณะที่เราสตาร์ทรถไม่ติดแบบนี้นะคะ สามารถเสียบตรงนี้และ ขยับเกียร์ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีกุญแจเสียบตัวนี้ไม่สามารถเลื่อน อ่า ไม่สามารถเลื่อนเกียร์ได้เนาะ อ่า แล้วก็เบรกมือตัวนี้เป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะ เป็นแบบ อ่า เป็นแบบ เป็นแบบดึงนะคะ แข็ง อ่า นี่ค่ะ ก็ตัวนี้ใช้งานได้ปกติค่ะ โอเค ในส่วนที่พักแขนตัวนี้จะเป็น อ่า เป็นผ้าหุ้มนะคะ เป็นผ้าหุ้มให้ก็จะเพิ่มความนุ่มไม่ ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เวลาเราวางแขน อ่า ในส่วนนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะ ค่ะ เบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้านะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แล้วก็ อ่า ในตัวเบาะนี่ก็จะมีความกว้าง ตัวพนักพิงก็ออกแบบมา โค้งเว้าเข้ากับแผ่นหลังได้ดีนะคะ ในส่วนตรงกลางนี้ก็จะมี ตัวระบายความร้อนให้นะคะ ลูกค้าเวลาเรานั่งนานๆ ก็ ไม่รู้สึกร้อนหลังหรือเหงื่อออกหลังอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในตัวของด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้ก็กว้างพอสมควรค่ะ ลูกค้าเบาะก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมเนาะ อ่ะ ก็ นั่งได้ประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะคันนี้ ถ้านั่งสองคนตัวนี้ก็สามารถดึงมาเป็นที่พักแขนและวางแก้วได้นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ตัวรถนะคะ ไป โอเคค่ะ ก็เครื่องยนต์ เอ่อ เครื่องยนต์ก็เดิมอีกเช่นเคยนะคะ ไม่เคยหยับนะคะ เอ่อ ไม่ ไม่เคยแกะ ไม่เคยขยับเลยนะคะ ตัวนี้มาก็มาร์กเดิมนะคะ ตั้งแต่เครื่องนี้เลยนี่ ตั้งแต่ฝาครอบเครื่องนะคะ ถ้าเกิดมีการแกะหรือการซ่อมทำอะไรเนี่ย ก็คือพวกมาร์คพวกนี้มันจะไม่อยู่ตามเดิมนะคะ ในส่วนนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวนี้เป็นระบบ เอ บี เอส นะคะ อ่า ก็หน้าเดิมคานเดิมหมดนะคะ ลูกค้าเม็ดอาร์ตทุกเม็ดยังอยู่ครบนะคะ สามารถเช็คได้นะคะ รถเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ ไม่เคยอย่างแน่นอนนะคะ อ่า แผ่นระบายความร้อนตัวนี้ก็ยังอยู่นะคะ โอเค อ่ะ โอเค ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ หากใครที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ อ่า ผู้หญิงส่วนใหญ่จะถามหารถเก๋งราคาเบาๆ ผ่อนถูกๆ สบายๆ ก็ลองทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ก็รถทางบริษัทเรามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคานะคะ อยากได้แบบไหนราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ก็คอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมีทีมเซลล์มืออาชีพคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะ โอเค สำหรับวันนี้แอดมินโรสก็ขอลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา อย่าลืมคิดถึงประเสริฐผลสกลนครนะคะ ลูกค้า สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย